มาดูแกะลูกผสมครับ อืม ลูกผสม dropper
แต่เลยเลยปีใหม่แล้วเนี่ยก็จะสามเดือนแล้วเนี่ย
อายุสามเดือนเนาะ ประมาณสามเดือน
น้องนี่นะมึงอ่ะมึงเอามา
มี หลายตัวเลยครับ ทางนู้นอีก อืม มาแล้ว หน้านี้สบายครับ ฝนตกดี หญ้าสวย อาหารแทบไม่ต้องให้ครับ ให้กินแต่หญ้าพอ ประหยัดครับ ประหยัด นี่ฮะ แกะเลี้ยงง่ายจริงครับ คอยดูพยาธิ สองเดือนก็ถ่ายทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็มีแมลง มากวนนะครับ ก็ กำจัดด้วยการ อาจจะฉีดน้ำหมัก อี เอ็ม บางคนอาจจะพ่นยา อย่างที่ฟาร์มใช้กาวดักด้วยนะครับ ติดตามหลอดไฟ แล้วก็ฉีด อี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นแมลงมันรุมตามากก็ ใช้เทอร่าไบซิน หรือไม่ก็ ออกซี่ผสมน้ำเกลือนะครับ หยอดให้เขา ก็ครั้งสองครั้งก็หายแล้วครับ น่าเลี้ยงครับแกะ สัตว์เศรษฐกิจ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ขอบคุณครับ